สวัสดีครับ เที่ยวไว้ก่อน on a trip ทริปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ เราได้เจอกับจุดกางเต็นท์ลับที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก ที่นี่ชื่อว่าบ้านสวนแฝก บ้านสวนแฝกอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้กับบ้านป่าบงเปียง ซึ่งระยะทางที่มาจากตัวเมืองเชียงใหม่จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ทางขึ้นมาเราสามารถใช้ทางเดียวกับการมาอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้นะครับ ซึ่งต่อจากนี้ผมจะขออธิบายเส้นทางคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราปักหมุดไปที่บ้านสวนแฝกเลยเนี่ย Google Map จะพาเราอ้อมไกลมาก ซึ่งทางเจ้าของบอกว่าเส้นทางนั้นเนี่ยจะค่อนข้าง adventure หน่อย ก่อนที่จะเข้าอุทยานเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าจุดซื้อตั๋วที่เนี่ยที่จอดไปเลย ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับ ระยะทางจากจุดนี้ถึงด่านตรวจจุดที่ 2 ประมาณ 27 กิโลเมตร จากจุดตรวจด่านที่ 2 ให้เราตั้งหมุดไปที่น้ำตกห้วยทรายเหลืองครับ ขับรถมาประมาณอีก 6 กิโล เราจะเจอกับป้ายบ้านป่าบงเปียง และป้ายน้ำตกแม่ปาน ให้เราเลี้ยวขวาลงไปตามเส้นทางเลยนะครับ แล้วเราก็มาถึงน้ำตกห้วยทรายเหลือง ใกล้ๆกันจะมีหน่วยพิทักษ์น้ำตกแม่ปาน ตรงจุดนี้มีห้องน้ำและจุดพักรถ จะหยุดพักยืดเส้นยืดสาย หรือเดินไปชมน้ำตกก็ได้นะครับ ระยะทางเดินไปน้ำตกใกล้มาก ตอนนี้ในแมปให้เราปักหมุดไปที่บ้านสวนแฝกได้เลยครับ ถนนต่อจากนี้จะแคบลง อยากให้ทุกคนขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันนะครับ ขับรถมาจากน้ำตกห้วยทรายเหลืองประมาณ 1.6 กิโล เราจะถึงบ้านป่าบงเปียง สังเกตเจอสามแยกให้เราเลี้ยวขวาขึ้นมานะครับ ทริปนี้มาเดือนธันวาคม เรามาพ้นช่วงฤดูปลูกข้าวไปแล้ว นาขั้นบันไดก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ขับรถมาประมาณ 2 โลกว่าๆเราจะเจอทางแยกที่จะเลี้ยวเข้าบ้านตีนผา ด้านซ้ายมือจะมีทางลูกรังให้เลี้ยวเข้าทางนี้นะครับ เส้นทางจากตรงนี้จะเป็นทางดินตลอด ไปจนถึงที่พักเลยนะครับ และเราก็โยกกันไปตลอดทาง
เราชอบมาโยกมาโยกกัน เราชอบมาเต้นมาเต้นรำมามามาโยกมาโยกกัน พวกเราชอบเต้นรำ
ทุกคนครับ เห็นไหมครับ บ้านเล็กๆบนเนินเขานู่น คือจุดหมายของเรา และก็มาถึงแล้วครับที่พักของเรา ด้านบนนี้เป็นลานกว้างสามารถกางเต็นท์ได้หลายหลัง และมีบ้านพักเล็กๆน่ารักหลังหนึ่ง ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่มีไฟโซลาร์เซลล์ส่องสว่างในเวลากลางคืน แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ครับ บ้านพักสามารถนอนได้ 4 คน โดยจะมีเตียง 2 ชั้น และเตียงใหญ่อีก 1 เตียงครับ เมื่อมองออกจากห้องพัก เราจะเห็นวิวพาโนรามาของดอยอินทนนท์ วิวแบบนี้นั่งดูได้ทั้งวันเลยครับ ในส่วนของระเบียงบ้านสามารถปาร์ตี้สังสรรค์พร้อมกับนั่งชมวิวของดอยอินทนนท์ได้ด้วยเช่นกัน ตรงนี้ถือเป็นจุดเช็คอินของบ้านสวนแฝก เราสามารถเห็นนาขั้นบันไดของบ้านป่าบงเปียงได้ ฟ้าใสวิวสวยลมเย็น พร้อมกับมีธรรมชาติห้อมล้อม เราจึงอดไม่ได้ที่จะกางเต็นท์นอน ส่วนในบ้านก็จะให้ผู้ใหญ่นอนจะสะดวกกว่า ที่นี่จะแบ่งเป็น2ชั้นนะครับ โดยชั้นบนจะเป็นห้องพัก และข้างล่างจะเป็นห้องน้ำและห้องครัว เห็นห้องน้ำบ้านๆแบบนี้อย่าดูถูกไปนะครับ ห้องน้ำสะอาดมาก ถ้าใครลืมอุปกรณ์ไม่ต้องกังวลใจนะครับ เพราะที่นี่มีอุปกรณ์ให้แทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้ง ไฟโซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ทำครัว แม้กระทั่งเตาแก๊สก็มีให้ใช้ครับ เมื่อมากับแม่อาหารก็จะอุดมสมบูรณ์ประมาณนี้ครับ ก่อนอาทิตย์ลับขอบฟ้าเรามากางเต็นท์กันนะครับ อากาศเริ่มเย็นลง บรรยากาศดีมาก อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส มื้อดึกได้เนื้อย่างกินคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆ ด้านบนมีดาวเต็มท้องฟ้า ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีครับ ขอให้ภาพได้เล่าเรื่องแทนครับ เช้าวันใหม่อากาศเย็นสดชื่น แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมา เผยให้เห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่โอบล้อมไปด้วยทะเลหมอกสีขาวโพลน เช้าวันนี้มีกาแฟและอาหารง่ายๆ การที่ได้จิบกาแฟร้อนๆ ท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงบ และได้มองดูวิวทิวทัศน์ที่งดงามของดอยอินทนนท์ นับเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่แสนพิเศษ ช่วงเวลาที่ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ และการที่ได้พักผ่อนท่ามกลางภูเขาและทะเลหมอก นับเป็นการเติมพลังให้กับชีวิตได้อย่างดีที่สุด ตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้ว แต่ก่อนอื่นก็ขอซึมซับบรรยากาศอีกสักรอบ เราก็คิดกันว่าจะแวะไปชมน้ำตกห้วยทรายเหลือง แต่ระหว่างทางนั้น
กลับรถก็ไม่ได้ให้เดินหน้าไปก็ไปไม่ถึง
นี่แหละครับ ทางสายนี้ค่อนข้างแคบ ข้างทางก็มีความลาดชัน การที่จะหลบรถให้กันนี่ค่อนข้างยาก แต่พี่ๆชาวบ้านที่นี่ใจดีครับ ยอมถอยรถและเบี่ยงหลบให้เราจนสามารถเดินทางต่อกันได้ แล้วเราก็มาถึงน้ำตกห้วยทรายเหลือง ที่นี่จัดได้ว่าเป็นบริเวณที่เงียบสงบมาก น่าจะเป็นเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเส้นทางสายหลักที่ขึ้นดอยอินทนนท์ น้ำตกห้วยทรายเหลือง เป็นน้ำตกขนาดกลางที่ไหลแรงตลอดทั้งปีครับ ตกลงมาจากหน้าผาสูง สู่แอ่งพักน้ำด้านล่าง แล้วไหลล้นผ่านหน้าผาหินเป็นขั้นบันไดลงมา ทำให้น้ำตกลดความรุนแรงลงจนกลายเป็นลำธารตื้นๆ สามารถเดินเล่นได้อย่างปลอดภัย บริเวณรอบๆ ชุ่มชื่นด้วยต้นไม้ใหญ่และพืชประเภทเฟิร์น ชื่อของน้ำตกห้วยทรายเหลืองน่าจะมาจากพื้นลำธารที่เป็นเม็ดทรายเล็กๆสีเหลืองนะครับ ซากกวางป่าตัวนี้ พบบริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลข 1009 สายจอมทองอินทนนท์บริเวณยอดดอยอินทนนท์สาเหตุการตายเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุชนกับรถยนต์นักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จึงได้จัดแสดงซากกวางตัวนี้ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ และเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ใช้เส้นทางสัญจร ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ด้วยความระมัดระวังในการขับขี่ยานพาหนะมากยิ่งขึ้น จบไปแล้วสำหรับทริปนี้ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ